ใช่ค่ะคืนแรกค่ะ
พี่แอนคะวันนี้มาร่วมอาลัยพี่ปอ
ใช่ค่ะก็ตั้งใจมาวันนี้เลยซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลมาครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็มางานนี้เลยค่ะ
ว่าแอนฝันถึงปอ
อ๋อ รู้ได้ไงอ่ะ <laughs> เราได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ
ฝันเมื่อคืนอะไรเงี้ยค่ะก็ฝันว่าเขาแบบอยากนั่งรถแอนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่อยากไปรถ คันอื่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยขอขึ้นรถแอนก็เลยเคลียร์รถให้
ในฝันใช่ไหมครับพี่
คือ ในฝันค่ะก็เลยเขาก็เลยนั่งรถมาแอนอะไรเงี้ยแล้ว
พูดคุยกันไหมคะในฝัน
ก็พูดคุยแล้วก็ แล้วเขาก็ออกมาทักทายคนแบบยิ้มแย้มมีความสุข อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เดินออกมาจากรถแอนก็บอกปอออกไปไม่ได้หมายถึงอะไรในฝันนะคะว่าอย่าลงไปอะไรเงี้ยเขาก็ไม่เชื่อเขาก็ลง แล้วเขาก็เดินไปทักทายคน เขาก็ happy มีความสุขดี
หน้าตา
แล้วก็อยู่ๆมาฝันถึงปองเอาอาจจะเป็นเพราะเมื่อคืนเราเตรียมตัวจะมาหาเขาเราก็เลยอาจจะคิดเรื่องเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอนดูคลิปเขาทุกคืนนะคะ กับลูกเขาภรรยาเขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ค่ะคือเราดูแล้วเราแบบโหเรา สงสารนะเราเข้าใจเราแบบเห็นใจอะไรเงี้ยเราก็ติดตาม
ในฝันหน้าตาพี่ปอแบบสดใสไหม
สดชื่นค่ะก็เป็นปกติอะไรอย่างเงี้ยก็เล่าให้คนรถฟังเฉยๆเขาก็โอ้ดีแบบจริงเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างนี้ตัวเราหมดห่วงหายห่วงไปได้
อะไรนะคะ
หายห่วงไปได้ในฝัน
ก็เราก็รู้สึกดีว่าเขามาแบบดีๆเราก็รู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แต่แบบ ก็รู้สึกเสียใจอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่อยากให้เขาไปเลยรู้สึกมันแบบ ไม่น่าเลยอะไรเงี้ยแต่ก็เข้าใจ
พี่แอนพอกลับมาที่บ้านได้มาเห็นประชาชนหลั่งไหลมาร่วมงานศพเยอะขนาดนี้รู้สึกยังไง
คือแอนแม่ดีใจแทนครอบครัวปอแล้วถ้าปอเห็นอยู่ตอนนี้นะคะเขา คงต้องดีใจว่าเขาคนรักเขาเยอะขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆความดีที่เขาทำมามันไม่สูญหายเลยอ่ะมันจะโผล่กันวันนี้แหละว่ามีคน มาเพื่อเขามากมาย
พี่แอนว่าคนรุ่นหลัง
ความทรงจำที่เรามีระหว่างตัวเรากับปอเป็นยังไง
คือจริงๆแอนกับปอเวลาเจอกันจะเป็นการแซวเล่นแดกดันคุยเล่นล้อเล่นคือเวลาปอมาเนี่ยจะเป็นเหยื่อของพวกเราคือหมายถึงว่า เขาจะเป็นคนที่โดนยำโดนเล่นอะไรเงี้ยเพราะความที่เขาเป็นคนน่ารักแล้วไม่ถือสาใครไงคนก็จะชอบไปแซวเขาก็จะอยู่ในกลุ่มแล้วจะตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแอนไม่เคยเล่นละครกับเขาอะนะคะ ก็มีบ้างที่เขาเคยมาพูดว่า อยากเล่นละครด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแอนว่าเดี๋ยวต้องมีสักวันต้องได้เล่นด้วยกันเนาะอะไรเงี้ย ก็ตบจูบกันสักเรื่องละกันอะไรเงี้ยเล่นกันอะไรเงี้ยค่ะก็เสียดายไม่มีโอกาสค่ะ
พี่แอนว่าสิ่งที่พี่ปอทำนั้นมีอะไรที่แบบเป็นแบบอย่างให้กับแบบว่าคนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้เขาทำหลายอย่างเหลือเกิน
คือจริงๆอะความดีของปอเขามาเป็นละอองละอองแบบตลอดเวลาคือเขาไม่ได้ทำอะไรที่มันเป็นชิ้นแบบว่าโอ้โหลุกขึ้นมาเป็นวีรบุรุษทำอะไรใหญ่โตยิ่งใหญ่แต่เป็นสุภาพบุรุษคนหนึ่งที่ทำระหว่างทางทุกวันทำวันละเล็กวันละน้อยอะไรเงี้ยมันเป็นความดีที่สะสมมาทุกวันนะคะแอนก็มองนั่นแหละคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วที่เขาทำแล้วเขาก็ทำแบบไม่ เขาเรียกอะไรคะไม่มีช่วงหายเหมือนแบบทำเป็นความถี่ต่อเนื่องมันเห็นความจริงใจของเขาแล้วความเป็นตัวตนของเขาจริงๆอันนี้คือสิ่งที่แอนเคารพเขานะคะแล้วก็ไม่ว่าลูกหรือภรรยาเขาเขาก็เลี้ยงดูแบบติดดิน เราเห็นได้แววตาของเด็กแล้วก็ภรรยาเขาก็น่ารักอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกได้เลยว่าเขาเป็นครอบครัวที่สมถะอะไรเงี้ยค่ะ
ได้คุยกับพี่โบบ้างไหม
ได้คุยก็แอนรู้ว่าโบคงรับแขกเหนื่อยแล้วแอนก็ไม่ได้อยากชวนเขาคุยเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็น่ารักอะค่ะก็คุยถามเขาว่าทำไมทานข้าวบ้างหรือเปล่าเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวไม่สบายเดี๋ยวดูแลลูกไม่ได้ให้เขากินอ้วนๆหน่อยสงสารเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่แอนมีโอกาสเข้าไปเคารพศพพี่ปอพี่แอนได้บอกอะไรกับพี่ปอไหม
คือตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปเลยค่ะมีแต่ตอน สวดก็แค่อยากให้เขาไปในสิ่งที่ดีก็ไม่ต้องห่วงอะไรแอนว่าลูกเขาภรรยาเขาครอบครัวเขาคนรักเยอะแยะเลยอ่ะไปไหนก็มีคนพร้อมช่วยเหลือเขาไม่ต้องห่วงแล้วอะค่ะ
พรุ่งนี้พี่แอนจะเดินทางมาร่วมส่งพี่ปอด้วยไหมคะ
อ๋อพรุ่งนี้ไม่ได้อยู่ค่ะพรุ่งนี้แอน flight พอดี flight บินบ่ายก็เลยต้องกลับอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ส่งใจมาเนาะ
ส่งใจมาคือทุกวันนี้ส่งใจมาจริงๆเลยถึงอาจจะไม่ใช่คนในครอบครัวแต่ก็เป็นครอบครัวช่องสามเหมือนกันอย่างเงี้ยเราเห็นกันอยู่ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยปาร์ตี้สนุกสนานช่องสามเขาก็มาอยู่ที่โต๊ะแอนอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกมันก็เป็นภาพความทรงจำที่ดีอะค่ะก็เป็นคนดีที่เวลาเขาเสียไปแล้วเราจะรู้สึกแบบมันไม่น่าอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาดีจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าตอนนี้พี่ปอดูอยู่อยากจะบอกอะไรกับเขาไหม
แอนอยากเล่นละครกับปอนะถ้าปออยู่อะไรเงี้ยแอนจะรีบเล่นปีหน้าเล่นกับปอเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอนอยากทำงานกับเขา
โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ ยัง ไม่ได้วนมาเลย
ใช่ค่ะ ก็เพิ่งมีโอกาสได้มาวันแรกเลย ก็เป็นวันสุดท้ายของการสวดจะแล้วค่ะ
ความรู้สึกที่มาวันแรกแล้วเห็นประชาชนหลั่งไหลมาให้กำลังใจครอบครัวพี่ปอขนาดนี้เรารู้สึกยังไง
คือจริงๆแบบในความเศร้าใจของเรานะคะ คือก็เสียใจการจากไปในการของพี่ปอ แต่ว่าเราเห็นคนที่อาลัยพี่ปอหรือว่ามาให้กำลังใจครอบครัวของพี่ปออย่างเงี้ยเราก็ชื่นใจแทนพี่ปอค่ะ
คนที่เข้าไปมีโอกาสได้คุยกับพี่โบบ้างไหม
ใครนะคะ
โบ
คุยค่ะคุยก็ให้กำลังใจแล้วค่ะว่าให้เข้มแข็ง ก็เป็นกำลังใจให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวชีวิตมีโอกาสได้ร่วมงานกับปอ
เล่นละครกับพี่ปอแล้วก็เคยทำเดียอัลบั้มกับพี่ปออะไรเงี้ยค่ะตอนขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยก็ซ้อมเต้นอะไรอยู่ด้วยกันแล้วก็มาเล่นละครเล่นทาสรักด้วยกันค่ะ
ตอนทำงานพี่ปอเขาเป็นคนยังไง
เขาเป็นคนน่ารักสบายแบบติดดินแล้วก็เป็นคนแบบไม่เคยโมโหอ่ะเวลาเขาไม่พอใจเขาก็จะบ่นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งของเขาอะไรเงี้ยตามสไตล์แบบเป็นบ่นขำๆด้วยอะค่ะ
ความรู้สึกเราทำไมคุณถึง พี่ปอขนาดนี้
คือเขาเป็นคนน่ารักไงคนถึงรักเขาแล้วก็คือยิ่งพอตอนที่เขาป่วยอ่ะคนรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเรื่องราวดีๆเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายเลยอ่ะคือผู้ชายคนนี้คือจิตใจเขาแบบน่านับถือมากเลยจริงๆอะค่ะ
ทำงานกับพี่ปอนี่เป็นได้เรียนรู้อะไรที่แบบว่าพี่ปอเป็นแบบอย่างให้กับเราอะไรยังไงบ้างไหมครับ
คือพี่ปอเนี่ยอย่างหนึ่งเลยเขาไม่เคยทำตัวว่าเขาเป็นดาราเลยอะเราชอบในความที่ว่านักแสดงก็คือนักแสดงอะมาถึงเราทำงานก็คือเราทำงานเราไม่ได้ ต้องมีอีโก้หรืออะไรอะซึ่งพี่ปอเขาเป็นตัวแทนของความเป็นอันเนี้ยได้ดีมากเลยอะค่ะ
ขออนุญาตท่านผู้มีเกียรตินะครับ
แต่อีกแง่มุมหนึ่งที่คนอาจจะแบบว่ารู้จากพี่ปออาจจะเรื่องของแบบว่า
เส้น เหลืองดำนั้นขอเป็นคณะญาติ
การแบบอาจจะมีทำนาหรือมีอะไรอย่างเงี้ยฮะพี่เชอรี่มองว่าแบบจริงๆแล้วแบบพี่ปอเนี่ยเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นใหม่รุ่นหลังยังไงบ้าง
นะครับท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมพิธีไม่ต้องลอดเส้นเหลืองดำเข้ามานะครับ
คือพี่ปอเนี่ยเป็นแบบอย่างของความพอเพียงมากๆเลยนะคะคือนอกเหนือจากการที่เขา
แล้วก็ขอความกรุณาท่านที่ถ่ายภาพเซลฟี่นะครับของงด นะครับเจ้าหน้าที่
ทำตามแนวพระราชดำรัสที่เขาแบบได้แสดงได้อะไรต่างๆเนี่ยคือเขาก็เป็น
ที่อยู่ทางด้านนอกนะครับถ้าเห็น นะครับขอความกรุณาด้วยนะครับเพราะว่า
ตัวแทนที่ทำได้ดีมากๆแล้วก็
จะของด
นอกเหนือจากการทำนาอะไรของเขาเนี่ยเขายังแบบเชื่อมั่นในความดีหลายๆอย่างซึ่งหลายๆคนก็คงจะทราบอยู่แล้วว่าเขาทำอะไรมาบ้างอะช่วยเหลือไม่ว่าจะคนสัตว์หรืออะไรต่างๆเนี่ยคือเขาก็ทำมาโดยตลอดด้วยอะค่ะ
การถ่ายภาพ
ตอนเขามาทำนองทำนานี่เขามีโอกาสเล่าไหมพี่ว่า
นะครับแล้วก็ต้องขอความกรุณาทุกคนนะครับเมื่อเห็นศิลปินดาราขอความกรุณางดใช้เสียงนะครับ
ไม่เลยค่ะ คือเราไม่เคยรับรู้ มุมนั้นของเขาเลยอะว่าเขาทำอะไร นอกเหนือจากว่าที่เราได้ไปร่วมกับเขาบ้างบางทีเวลาที่เขา
ให้อยู่ในอาการสำรวมด้วยนะครับ ขอความกรุณา
ช่วยเหลือกิจกรรมกิจการอะไรต่างๆที่มีคนไปให้ช่วยแล้วเราไปอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่าอ๋อเขาทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถือว่าวันนี้ถือสูญเสียเพื่อนร่วมวงการคนสำคัญไปเลย
ถือว่าได้สูญเสียเพื่อนร่วมวงการที่ดีคนหนึ่งอะค่ะ
เชอรี่มีอะไรอยากจะพูดกับพี่ปอไหม
คือตอนนี้ คืออยากจะบอกพี่ปอว่าแบบไม่อยากให้เขาห่วงอะไรใดๆเลยอะเพราะว่าเรารู้ว่าการจากไปของเขามันไม่ได้ตั้งตัวคือมันจากไปโดยที่แบบว่าไม่ได้พูดล่ำลาหรืออะไรกับใครใดๆอะเราก็อยากให้พี่ปออย่าห่วงอะไรลูกสาวพี่ปอเป็นที่รักของประเทศไทยแล้วแล้วก็ภรรยาของพี่ปอก็เป็นที่รักของทุกๆคนเชื่อว่าทุกๆคนพร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้กำลังใจทั้งสองคนรวมทั้งคุณพ่อคุณแม่ของพี่ปอด้วยอย่าห่วงอะไรขอให้พี่ปอ ความดีทุกอย่างที่พี่ปอทำมาเนี่ยเชื่อว่าจะนำทางพี่ปอไปสู่ที่ที่ดีแน่ๆค่ะ
โอเค
ขอบคุณนะคะ
พี่เชอรี่กลับมา
เป็นวันสุดท้ายค่ะวันสุดท้ายที่สวดศพปอนะคะ วันนี้มีมาแล้วก็ สงสารท่านนะคะ เพราะว่าทำงานเรื่องสุดท้ายด้วยกันคือเรื่องชายกำมะลอ ไม่นึกว่าเขาจะไปเร็วอย่างนี้นะคะก็ขอให้เขาไปสบาย เราทุกคนก็เป็นห่วงลูกเขานะคะ ครอบครัวเขาก็คงดูแลกันอยู่อะค่ะ
ช่วงเวลาสุดท้ายที่ได้ทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างคะ
เขาเป็นคนน่ารักนะคะแล้วก็เป็นคนที่ละเอื้อกันละและตรงเวลาค่ะงานของเขาไม่ต้องห่วงแล้วก็ยังร่วมงานกันตอนเลือกนางเสืองด้วยนะคะแล้วก็ไปเล่นมหาชนกเขาก็รับใช้
ถือว่าผูกพันกันมาก
ผูกพันมากเลยค่ะก็เหมือนลูกคนหนึ่งเขาก็ทำตัวเหมือนลูกอะ เจอกันก็กอดกันเนี้ย
วันนี้ วันนี้ได้มีให้กำลังใจอะไรพี่โบแล้วก็ครอบครัวพี่ปอ
สงสารลูกกันนะคะเด็กยังไม่รู้เรื่องนะคะก็ยังธรรมชาติของเขาน่ะคือเด็กแกก็รู้แต่ว่าไม่รู้ว่าพ่ออยู่ไม่อยู่ยังไม่เข้าใจว่าพ่ออยู่แกก็เรียกพ่อสงสารแล้วค่ะเราทุกคนก็ต้องให้ดูแลภรรยาเขานะคะให้กำลังใจเขา
มีครับสิ่งที่ปอทำนี้จริงๆแล้วเป็นแบบอย่างให้กับคนรุ่นใหม่รุ่นต่อไปยังไงบ้างครับ
หมายถึงตัวภรรยาเขา
ตัวพี่ปอสิ่งที่เคยทำพี่ปอ
พี่โบนะคะค่ะ ส่วนตัวในครอบครัวเขาก็ดูแลพ่อแม่เขาและงานนอกจะเป็นงานกุศลงานอะไรและยังดูแลคนในจังหวัดด้วยอันนี้น่าชมเชยนะคะ เราจะได้รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างตอนที่เขาไม่อยู่แล้วเนี่ย จะได้รู้ว่าอ๋อนี่พี่ปอทำอย่างนี้อย่างนี้นะทำมาเยอะเลย แล้วก็ควรจะนักแสดงรุ่นหลัง ควรจะดูเป็นแบบอย่างคนเราเมื่อไปแล้วเนี่ยคุณงามความดีก็ยังจารึกอยู่ทุกวันนี้ดูสิฮะช่างภาพบอกเยอะแยะไม่เคยได้ฟังแล้วขนลุกเลย นี่ไม่เคยมีช่างภาพมามากมายนี้เพราะว่าซึ้งในเราดูแลเขาตั้งเขาเจ็บใช่ไหมฮะผูกพันมาเรื่อยมาเรื่อยจนเขาจากเราไปเนี่ย แล้วก็ได้เห็นเลยว่าความดีที่เขาทำเนี่ยเราที่มองเห็นกันแล้ว
มีค่ะจากที่เคยได้ร่วมงานกันมา
ค่ะ
มีความชื่นชมหรือความเอ็นดูในตัวพี่ปอย
โอ้เขาเป็นคนน่ารักอ่ะมีเล่นกับพระเอกทุกรุ่นนะคะทุกคนก็ดีอ่ะดีกันทุกคนอ่ะแต่ว่าโอกาสที่จะเห็นก็อย่างนี้ไม่มีคนเราเนี่ยตอนอยู่ไม่รู้ล่ะค่ะพอเขาไปถึงได้รู้ว่าเขาทำอะไรบ้างนะคะก็ คนจังหวัดบุรีรัมย์ควรจะจารึกเขาไว้นะคะเขาสร้างจังหวัดดูสิ คนจากกรุงเทพยังมากันเยอะเลยรถทัวร์ก็เพิ่มอีกนะคะชื่นชมจริงๆค่ะ
Moment ความประทับใจที่เขามีต่อมีหรือว่ามีมีต่อเขาเวลานึกถึงรอยยิ้มเขา
ก็เขาให้ความเคารพมาหาเราเล่นกันพ่อลูกเป็นตัวใจจะเป็นย่านะคะก็มีความผูกพันกันนะคะแล้วเขาก็ไม่ว่าจะเล่นแบบไหนเขาก็ตรงเวลาแล้วเขาก็ทำการบ้านเรียบร้อยมากพี่ยุยังชมเลยค่ะคุณยุวดี ยูมานะคะค่ะทำงานด้วยกันมาเรื่องสุดท้ายนะคะก่อนจะ สาวน้อยร้อยล้านอีกนะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณค่ะมีขอบคุณค่ะ